ลาบูบู
ลาบูบูอะไรเอ่ย
ลาบูบูกุญแจ
เป็นอะไรนะคอลเลคชันอะไรนะ อันนี้ลาบูบูอะไรครับ
ลาบูบูปาร์ตี้
ฮะ
ปาร์ตี้
ลาบูบูปาร์ตี้
Monster Party
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
โอเค Monster Party ไหนลองดูสิ ไม่ใช่โยคะนะ
อืม
ใช่ไหม
โยคะ โยคะที่เขาไว้เต้น
อ่า แต่ไม่ใช่ไงเดี๋ยวละ
ที่เขาไว้ตีลังกา
อ่า
ถ้าเป็นโยคะตีลังกาแล้ว
อ่า
กันชื้น
ได้อะไรครับให้คนดู
พี่เข็ดเหรอ
ไม่ใช่อะไร
แกะมาให้ทุกคนดู
สีชมพูสวยด้วย
แต่ว่าพี่เข็ดอ่ะ
อืมต้องลุ้นโอ้ยน่ารักอ่ะ
secret ไม่ได้มีว้าว อ๋อ เป็นอย่างนี้เหรอ อุ้ยน่ารักให้ทุกคนดูหน่อยเนาะ อ๋อ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ไม่เห็นอ่ะ
เอาเลย
เอาทำมันทำไมมาต้องสีชมพูอ๋อมีลุ้นระหว่างชมพูกับฟ้าว่าจะได้สีอะไร
ขอดูครับ
เฮ้ยน่ารักน่ารักน่ารักลาบูบูว้ายน่ารักจังเลยเนี่ย
ไหน ว้าว โอเค ไป